ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะมา แบ่งปันสูตรนะครับสูตรคำนวณหุ้นนิเคอิโทษทีครับหุ้นดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ครับสำหรับสูตรดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ สูตรผมก็คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่สองก็ได้หนึ่งสองนะครับ วันที่สามก็ได้แปดเก้านะครับผลก็คือห้าเจ็ด แปดห้าเจ็ดสองเก้านะครับทุกคนแล้วก็ วันที่สี่ก็ หนึ่งนะครับหนึ่งสองนะครับ สำหรับสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะบอกไว้ท้ายสูตรนะครับ สำหรับวันที่ห้านะครับ ก็ได้สามสี่นะครับ สามสี่ก็เข้าบนล่างนะครับสามสี่ ครับสำหรับวัน ที่หกนะครับ หกกุมภาพันธ์นะครับ รอบนี้ไม่เข้านะครับรอบนี้นะครับ วันนี้ไม่เข้านะครับ ได้มาเจ็ดแปดนะครับไม่เข้าครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่เจ็ดนะครับ ก็ได้สามกับสี่นะครับ ผลก็คือศูนย์เก้าแปดสามศูนย์นะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกห้านะครับทุกคน ก็ได้เจ็ดนะครับเจ็ดกับแปดนะครับทุกคน สำหรับ สายวิ่งตัวเดียวก็วิ่งตัวแรกนะครับวิ่งเจ็ดนะครับทุกคน ครับสำหรับวิธีการคำนวณนะครับ เป็นสูตรเครื่องคิดเลขนะครับง่ายๆนะครับนำมาบวกนะครับ เอาหลักร้อยนะครับ มาบวกสิบบนนะครับทุกคน หลักร้อยมาบวกกับสิบบนได้ผลแล้วนะครับ ผลแล้วนำมาบวกแปดนะครับแปดนี่ก็คือเอามาบวกแปดคงที่นะครับ โอเคนะครับ ได้ผลตัวใดก็เอาตัวหลัก หน่วยนะครับ มาเป็นตัวเด่นนะครับหากชอบก็ ลองติดตามกันนะครับ